สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ก็อยู่กับคอกบ้านๆเลี้ยงวัวโครงค่ะ ค่ำแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วค่ะ ประมาณหกโมงเนาะค่ะพระอาทิตย์ตกแล้ว เนี่ยค่ะ เอางัวเข้าคอกกะกำลังจะเอาหญ้าให้งัวค่ะคอกไม่ใหญ่ น้องเดินเต็มพี่น้อง อันนี้น้องเดินเต็มค่ะคุณน่ะเต็มดีสมซื้อเลยค่ะ พี่น้องน้องเดินเต็ม แม่กะเป็นงัวไทยเนาะค่ะ ผสมพอบามันค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะกล้ามเนื้อดี เดินเต็ม เนี่ยค่ะ พี่น้อง แขนอันตัน เคยถ่ายคลิปให้เบิ้งเนาะค่ะหัวเชิงดีค่ะ พี่น้อง เคยถ่ายคลิปตอนมือมันออกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งละค่ะ เดินเต็ม ถุนค่ะ นี่เจ้าของเพิ่นมาแล้วค่ะ พี่น้องเจ้าของเพิ่นมาแล้วโทษนะคะเพิ่นว่างัวเพิ่นกินดี เออ เออโทษนะ โทษนะ งัวเชื่องทุกตัวละค่ะเราเลี้ยงงัวแล้วก็อยู่กับงัวสี่เบิดมือละค่ะ ตาก็ได้เพิ่นเป็นใบพอดีว่า เอฟ ซี อะค่ะ สอบถามเข้ามาในส่วนของการปูพื้นงัวเนาะค่ะ ว่าการปูพื้นปูนเนี่ย มันดีบ่นะคะอ่าว่าให้ฟังก่อนนะคะว่าในในส่วนที่ก้อนหนาเนี่ยค่ะ เป็นพื้นธรรมดาค่ะ พี่น้องเป็นพื้นดินแบบนี้ธรรมดาเลยค่ะ เป็นพื้นดินธรรมดา ปรากฏว่ามันจืนช่วงหน้าฝนนะคะมันจืนมันอึนแห้งเนาะค่ะเราเฮาเนี่ยทำการดูแลรักษาบ่ไหวเพราะคอกมันจืนมันอึนอะค่ะ มันก็มีทั้งในส่วนของพวกแมลงอะค่ะแมลงหลายพวกแมลงวันพวกเหลือบจังซี่ค่ะ มันหลายแห้งเนาะค่ะ พี่น้องก็เลยทำการปูพื้นเนี่ยค่ะ พี่น้องเราบัดนี้ การปูพื้นข้อเสียเนาะค่ะ ก็คือว่ามันอาจจะเฮ็ดให้งัวเนี่ยมื่น มันอาจจะเฮ็ดให้งัวมื่นนะคะก็เลยเฮาก็เลยมีวิธีแก้เนาะค่ะ คือปูเฉพาะในส่วนที่งัวมันยืนกินหญ้าเนี่ยค่ะ พี่น้องคือเฮาบ่ได้ทำการปูเบิดคอกเด้ค่ะ เนี่ยค่ะเฮาจะปูแค่ครึ่งนึง เฮาจะปูแค่ครึ่งนึงเนาะค่ะ คือหม่องที่งัวมันยืนกินหญ้าเฮาถึงจะปูค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะ คืออันนี้คือหม่องที่งัวมันยืนกินเฮาจะปู อ่า ส่วนอื่นของคอกก็บ่ได้ปูเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง มันก็จะปูแค่บางส่วน ส่วนที่งัวยืนกินหญ้าเท่านั้นค่ะ ที่เฮาจะปู มันก็สิเฮ็ดให้คอกของเฮาเนี่ยค่ะแห้ง และก็บ่จื้นพวกแมลงต่างๆก็จะลดน้อยลงเนี่ยค่ะ พี่น้อง คือปูแค่ช่วงที่งัวมันยืนกินแค่นั้นเองค่ะ นี่ แต่ว่าอันนี้คือตาเพิ่นบ่บ่บ่ได้เฮ็ดร่องใหญ่เนาะค่ะ พี่น้อง คือบางคอกอะค่ะ เพิ่นจะปูเต็มเลยเด้พี่น้อง บางคอกเพิ่นจะปูเต็มเลยเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าแนะนำจั่งซี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเกิดเฮาอยากปูพื้นเต็มคอกจั่งซี้ค่ะ แนะนำให้เฮ็ดร่อง ให้เฮ็ดร่องใหญ่ๆบริเวณพื้นปูน มันจะซอยลด มันจะซอยลดอาการงัวมื่นล้มได้ดีเนาะค่ะ เวลางัวมันห่าว เวลางัวกระโดด หรือว่าเวลางัวมันซนกันจั่งซี้ค่ะ มันก็จะบ่เฮ็ดให้ หมื่นได้นะคะก็แนะนำแบบนี้ค่ะสำหรับผู้ใดที่อยากจะปูเนาะค่ะก็แนะนำปูเฉพาะบริเวณที่งัวมันยืนกินหญ้าเพราะว่าบริเวณที่งัวมันยืนกินหญ้าเนี่ยค่ะมันจะขี่จะเหี่ยวใส่ตลอดเวลาเลย พี่น้องเพิ่นเริ่มมัดมัดคอกแล้วเนาะค่ะ พูนอันนั้นน้องน้ำขิงค่ะ อันนั้นน้องน้ำขิง ช่วงเย็นเดี๋ยวอีกจังน้อยก็สิหอบหญ้ามาให้งัวเนาะค่ะ อืม สำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังจะปูนะคะกะแนะนำจังที่บอกค่ะปูเฉพาะงัวมันยืนกินกับพอมันก็จะซอยลด อ่าคอกจื้นคอกเปียก คอกแฉะ ลดแมลงลดเหลือบในการกัดงัวเนาะค่ะพวกแมลงกะเป็นพาหะในการนำโรคต่างๆล่ะพี่น้อง โดยเฉพาะลัมปีสกินในช่วงที่ผ่านมานะคะการบริหารจัดการคอกการดูแลทำความสะอาดคอกนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะพี่น้องตอนแรกคอกนี่ก็บ่ได้กางมุ้งเด้ค่ะบัดที่นี่พอมันเป็นลัมปีสกิน เยอะหมอเพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้กางซะ ช่วงยามแล้งตั้งเสียค่ะ มันก็จะซอยลด มันก็จะซอยลดพวกแมลงต่างๆที่จะมากัดงัวของเฮาได้ก็เลยทำการอ้อมแหละพี่น้องนี่ค่ะก็เลยอ้อม มุ้งแหล่ผ้าแหล่ของเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าต้องแนะนำพี่น้องทั้งสี่เด้อค่ะในการอ้อม ผ้าแหล่นี่พยายามอ้อมให้ห่างจากโตคอกเพราะว่าหยังเพราะว่างัวมันจะเลียแหมค่ะพี่น้องงัวบางโตมันเลียผ้าแหล่เด้ เนี่ยค่ะงัวบางโตมันเลียมันเค็ม งัวก็สิเลีย เลียไปเลียมาก็สิขาดพอขาดก็สิ กินเข้าไปในท้องเนาะค่ะก็สิไปติดอยู่ในระบบ ย่อยอาหารในระบบทางเดินอาหารของงัวก็อันตรายอีกเนาะค่ะพี่น้องสำหรับบางคอกที่จะทำการอ้อมแนะนำให้ห่างจากคอกเนาะค่ะเพราะให้งัวนี่มันเลียบ่ถึง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาหญ้ามาให้งัว พี่น้องอันนี้ก็ ยายเพิ่นก็อ้อมหัวเด้ค่ะเพิ่นแบ่งสองส่วนคือกัน อันนี้นายาย ฟังพุ่นฟังพุ่นที่เห็นหัวอยู่ฟังพุ่นอันนั้นนาโบเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นน้าของยายอ้อม อ้อมหัวปล่อยงัวคือกันค่ะพูน ไปถ้าปล่อยงัวเลี้ยง เนี่ยค่ะ ช่วงเย็น อากาศดีค่ะพี่น้อง หกโมง หกโมงกว่าๆเสียงพระก็สวด ทำวัดเย็นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ กองฟางเลี้ยงงัวก็ต้องมีฟางเขาไว้ถางัวนะคะในช่วงเย็นที่เขาเอางัวเข้าคอก งัวกินอิ่มก็ต้องมีฟางเขาล้องคอกใบไว้ให้งัวมันกิน เพราะว่าฟางเขาเนี่ยค่ะมันจะอยู่ในระบบย่อยอาหารของงัวนี่ถึง สามมื้อเลยเด้อค่ะสามมื้อสามคืน ซอยให้งัวเคี้ยวเอื้องค่ะ แต่ว่าถ้าหญ้านี่อยู่ในระบบย่อยอาหารแค่มื้อเดียวนะคะ กินมื้อเดียวก็ออกแล้วเนี่ยค่ะ เพิ่นก็มีฟางข้าวสำรองไว้ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดคอกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เคล็ดลับตาเพิ่นเลยเด้ ปกติเขาบอกว่าเฮ็ดคอกนี่จะต้องเฮ็ดโล่งๆโปร่งๆเฮ็ดสูงๆให้อากาศถ่ายเท แต่ว่าคอกนี่นี่เฮ็ดบ่สูงค่ะพี่น้อง สาเหตุเพราะว่าหยัง สาเหตุเพราะว่าตากึกอ่ะเพิ่นเป็นช่างเด้ค่ะ ผู้เป็นใบ้น่ะเพิ่นเป็นช่าง เพิ่นบอกว่าเฮาเฮ็ดคอกไว้ทงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดสูง เฮ็ดสูง เฮ็ดจั่วสูงจั่งซี้ค่ะ ยกพื้นสูงเกินไปเนี่ย ยกพื้นจากพื้นดินเนี่ยค่ะ สูงโพดหลังคาเนี่ยเราก็เฮ็ดจั่วแหลมเกินไปเนี่ย เพิ่นบอกว่าเวลาฟ้าฝนลมมานี่คอกงัวมันสิเพิงนะนะ เคล็ดลับเพิ่นบอกว่าอย่าเถาเฮ็ดสูงแฮง อย่าเถาเฮ็ดสูงแฮงพี่น้อง เฮ็ดอย่าเถาสูง แล้วก็อย่าเฮ็ดจั่วแหลมโพดเนี่ยค่ะ พี่น้อง จั่วตรงเนี้ยอย่าเถาเฮ็ดแหลม ถ้าเฮาเฮ็ดแหลมมันสิต้านลม เพิ่นว่ามันสิต้านลมแฮงเวลาฝนตกฟ้าฮ้องลมพัดแฮงๆนี่คอกงัวสิเปิงบัดนะ อันนี้เคล็ดลับช่างเพิ่นเด้เนี่ยค่ะ ช่างเพิ่นบอก อู้นเอาหญ้าให้งัวเหรอพี่น้อง มันโพดดอก เลี้ยงงัวน่ะ ปกติก็เป็นช่างเฮ็ดบงเฮ็ดบ้านนี่เราเฮ็ดเป็นเบิดค่ะ ปากกึกซะแท้แต่ว่าคำนวณเลขอย่างเก่งเลย คำนวณบวกลบคูณหารเก่งกว่าเฮาอีกค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นก็เอาหญ้าให้งัวช่วงเย็นแบบนี้แหละ เอาหญ้าให้เสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาผ้าแหลลง เนี่ยค่ะ เลี้ยงสามโตกับลูกอีกสองโต ซื้องัวโค้งแม่แยกลูกมาสามโตตอนนี้ก็ออกลูกแล้วสองโตขี้หายโตประสันลูกงัวก็ได้ บางมื้อเพิ่นสิมีอาหารข้นเด้ค่ะ บางมื้อมีอาหารข้นถามว่าคอกนี่นี่จริงๆบ่จำเป็นต้องให้อาหารข้นก็ได้ค่ะ แม่งัวมันอ้วน แต่เผอิญว่างัวมันออกลูก การที่งัวออกลูกนะคะถ้าสมมุติว่าเฮาให้อาหารข้นมันเนี่ยงัวอ้วน น้ำนมงัวก็สิหลาย ลูกมันก็สิอ้วน แม่มันก็สิเป็นสัดเร็วเด้ค่ะ พี่น้อง เลี้ยงงัวได้ลูก แม่ลูกอ่อนจั่งซี้ค่ะ ต้องมีอาหารข้นเสริมเขานำ น้ำนมงัวก็สิหลายแล้วก็สิเป็นสัดเร็วค่ะ พี่น้องถ้ามันอ้วน ปูน พูนแม่แดง แม่แดงอยู่ข้างใน มันมืดแล้วพี่น้องมันค่ำแล้วเนาะค่ะ นี่ อีกแม่หนึ่ง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปของทางช่องรายการค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ